รักเมียต้องอดทนน้องคนคารพเมีย
เออ เออ
เราทำข้อนี้ให้ได้
ไม่เป็นไรหรอกให้มันนอนก่อนเลยครับ ไปก่อนครับ
อาบน้ำนอน
อาบน้ำปะคมพาเลย
สกิดต่ำไม่เชื่อ
ของเขายันออกนอกบ้านแล้วหนี
บ่ได้ขึ้นหอถึงเฮียนในนอนตาราง
โอ้ใครมีกุญแจอยู่
ฮะ
บริยานเนาะ
หน้าบ้านเด้มองทางขึ้นบันไดนี่
บ่เขาตีกันปั๊บขันมึงอีซ้ำ
มีกุญแจเบิด
รอไปอาบน้ำบ่
นี่นะกูนอนอยู่บันไดมันก็ว่า
โอ้ยบ้านนี่มันจมแล้วเออมันเป็นว่าบักภาคที่ผู้ยิ้มว่าเริ่มหนี
เออยิงยิงไม่ได้กลับบ้านยิงไอ้มันกลับ
เออ
มันกลัวเมีย มึงอย่าหาญาติเมีย
พอ พอลงเราเบาเลยสุดยางเลยเนี่ยบัดนี้
เออ
เอาเอา
โอ้สิกลับบ้านแล้ว
เดี๋ยวเดี๋ยวก็โดน
บอกกันนั่นกันละเนาะ
มึงญาติเมียบ่
ย่านแล้วเนาะ
ยานเมียน่ะ
เดี๋ยวก็โดนเขาว่าสีกูแล้วก็ทีมกู
เอา
เออ
สา
เออ
เป็นยังมึงคือยานเหรอ
เบิ่งไว้เบิ่งไว้นี่ล่ะครับว่าให้ไอ้กลับเบิ่งที่ละ
เป็นยังมึงคือยาน
ไอ้สิกลับจะโดนแล้ว
แมนโมแมนดอก
เอ้า
สีเบื่อแล้วก็เริ่มห่าง
ฮะ ยัง
น้องไปละ
ไฟไหนโอ้ยแต่มีความผิดอยู่มันจะไปบอก
เอา มือมื่อนั้นหนุกฝนไหม
น้อง
ฮะ
หนุกฝนที่มาทำกันหนุกฝนน่ะ
ฝน
อืม
เออ
คนใส่
นี
ห่มู่สามเหรอ
เฮ้ยไม่น้อง
หมู่
เขา
ไฟบ่
สอง
เขาสิแต่งงานวันที่ยี่สิบสามเมษายนนี่
บอลหนุกฝ่ายเลยอีกคนนึงเนี่ย
น้องไฟแม่นบ่
มาแล้วแล้วแล้วน้องพลอยล่ะ
น้องพลอยไหน
อีทำไมจำไม่ได้คนเราอ่ะ
เออเออ
พลอยไหนวะ
เห็นโพสต์แต่กันน้องพลอยพลอยอะไร
แต่ก่อนก่อน meeting
น้องน้องพลอย
กันจังเลย
น่ะก่อน meeting ไง
ที่ให้ ให้คอยเอามาหาเจ้ามือนั้น
เดี๋ยว
เจ้าอย่ามาใส่ลายข่อยบ่มีบ่มี
บ่ บ่แม่นมือมือก่อนไปบ่อน่ะมือก่อนไปบ่อน่ะ
บ่มี เอ้ยไปบ่ไหนบ่ไหน
ก่อนไปบ่อน่ะหลอกหน้าเจ้าน่ะนกฝนน่ะที่เจ้าบอกว่าให้คอยพาเขาไปน่ะให้คอย
น้องมด
โอ้โห
มาฮับน่ะ
ที่มันไปซื้อยาให้นะ
ความชนะเยอะความชนะเยอะมากเลย
เออ แล้วแล้วเจ้าบอกข่อยเมายาก็ตัว
เออ
เดี๋ยว
ดมหน่อยไหม
เดี๋ยว
เอา
เฮ้ยอย่าโกนนะอย่า
บ่มี
เฮ้ย
โกน
ไม่มี
แล้วน้องมดมือนั่นเลย
น้องพูดอีก
น้องมดใส่ น้องมดนอนอยู่เฮียนนั่นนี่น้องมด
เออ
เออ
นอนอยู่เฮียน
แล้วน้องมดเลย
มึงยานของหมดวะ
ย่านครับ
ยาน
เอาชุดชุดไทยน้องมดเป็นวะ
เออ
น้องมดครับย่านน้องมด
นี่ ไปเอาน้องฝนน้องยังน่ะ
ยานลงหมด มึงยานให้ยังมึงตัวใหญ่กว่า
ฮะ
ฮะ
เออน้องฝนน้องฝ่ายอะไรทำไมต้องโอนตังค์ให้
แต่ตอนนี้ว่าสู่สำไหนดอกน้องมดน้องยังว่าซังสู่น้องน้ำบ่ได้
ส่วนน้อง
เฮ้
เออ
ยเฮ้ยนี่
เออถ้าน้องน้ำนี่ต้องเอาดอกกุหลาบเงื่อนไปให้ช่อใหญ่ๆ
เฮ้ย
ประมาณสี่พันหาหาพันนี่แหละ
มึงนี่มันไม่ได้จะ
เอาดอกกุหลาบช่อหนึง
เดี๋ยวความความแตกแล้วอย่าหลังเรามาอย่าหลัง
น้องน้ำ น้อง น้องน้ำ
เดี๋ยวไป
ต่อไปน้องน้ำที่ได้มาอยู่ใกล้ๆบ้านเฮาแล้ว
อยู่หมู่เก่าแหละ อยู่หมู่เก่าแต่มันเปิดเกย์อยู่กับคนไทยหมดละ
เออ นั่นแหละน้องน้ำก็สิได้มาอยู่แถวนี้แหละ
ที่ได้มาสอนฝึกสอนมันจะเริ่มแล้วน้องน้ำ
แล้วน้องนุ้ยอะไรเองล่ะ
บ่แน่ก็อาจจะไปอยู่เฮือนเจ้าก่อน
อืม
เหรอ
เออเขาต้องขยับมาเรื่อยๆบ่ต้องย้ายเป็นตำบลตำบลมันสิลัดขาดตำบลบ่ได้เป็นหยังคือยานแห้งหนองหมดถามอีหลีเป็นหยังคือยาน
น้องน้ำใจมา ฮะ อยากอยู่
ยานเฮ็ดหยัง
โอ้
ซ้ำ
อยาก
ตบ
เมีย
ตัวซี่เขาแล้วเนาะ
ตบเจ็บคือหยังนี่
ตบเหยียบ
โอ้ยบ่บ่บ่
ยิงยิงมันจะกลับบ้านยิง
บ่ โอ้ยสิกลับบ้านแล้วอีหลี
มันจะกลับบ้าน ยิงอย่าให้มันกลับ
พี่พี่ลองยกมือไหว้สวัสดีเมียจ๋าก่อนดิ
อีหลี บ้านจะไปซื้อยาคุ้มให้เราอยู่ยาคุ้มเบิด
สวัสสวัสดีเมียจ๋าก่อน
อ่ะโอ้
เขาเศร้าเป็น
เอีย
ยอย่า
เม่นยัง
พี่ขอโทษแล้ว
เฮ็ดฮะ อ
พี่
เขาเศร้าเป็น
ืม
ที่รักพี่ขอโทษ
เม่นยัง
ก็สอบเป็นเมียยังว่าทันได้เศร้า
แล้วขอโทษขอโทษ
เศร้ายัง
ยัง
มึงสิเบิร์นพาไฟแดงมาดิ
บ่บ่บ่
ไฟแดงบ้านกวดว่าพา
ฮะ
บอบอ
บ่อยเลย
จะคมขืนไหวกับพ่อขยาน
พี่พี่เคลียร์ผมไฟแดง
ร้านยาก็ปิดหมดแล้วว่าจะไป
ไฟแดง เดี๋ยว
ไปจากแต่
ไฟแดงมีไว้ให้ผ่าผ่าแม่งอย่างเดียวเลย
ไม่ได้ดอกตำรวจจับอืมบอ
ไม่จับ
เดี๋ยวผม
ไฟแดงนี่ไม่เคยติดตก
ขี้เกียจซักที่นอนขี้เกียจซักที่นอน
เดี๋ยวผมแจก
ฮะ
เอง
ขี้เกียจซักที่นอน
หาผ้ามาปู
เอง ไอ้หิ้งเองดูปากมันเลือดยังติดปากมันเลยไฟแดง
เหรอ
โอ้
บอ
ตอนนั้นคือชอบกินเลือดเหรอ
ยาคุ้มไม่ได้ชื่อเอ้ย
เอ้ยนี่
กินแต่ยาค่อยแข็ง มัน
มันบดมันเบิด มันเบิด
มันกินยาค่อยแข็งแล้วมันบอกอ้างน้ำมะพร้าว
แล้วได้ได้ข่าวว่าเป็นหนองในนี่เป็นจริงไหม
ไม่ใช่ ปวดฟันนี่ให้ดูอะ
ปวดฟันอะไรกินยาหนองใน
ปวดฟัน หมอมันปวดมันเป็นน้องนี่นี่
น่าเกลียดเกิน
ยาฟันนี่รักษาฝีหนอง
โอ้ยฮะอีหลีจะกลับบ้านแล้วโอ
ไปไหน อย่าเพิ่งเอ้า
ย อย่าเหตุบาปกันหลายมันเดึกแล้วจังหวะเขาโทรมาด่าบอกเขาบ่โทรมาแล้วแหละป่านนี้เขาเลิกโทรแล้ว
มือเขาจะขึ้นรถตู้
ไม่กลับเลยจะรีบกลับไปนะ
เออ
ฮะ
คนบ้านไกลยังไม่กลับ
โอ้ยบาดไกลเนาะ
นั่นน่ะ
คนบ้านไกลยังไม่กลับ
เออ คนอยู่
มือบ่แม่นสิได้หาอันรถเพียบไปส่งเขาขึ้นรถบ่มื้อนี้กูบ่ไปส่งมึงสิไปจังไหน
อืม อืมอ่า
อ่า
มึงมีปัญญาไปดอกกันวะ
อ่า มึงตื่นสวยบ่คมคอนไว้
ไอ้
ไม่มันตื่นน่ะมื้ออื่น
กูสีมึงมาสัน
ไปนี่เฮาต้องโอ้ยบ่ได้ดอกเขาไปอยู่
มึงมึงเสียใจเหรอกิน
เฮ้ย
เอาสิไปกินยามาที่นี่
พี่บอกพี่บอกจะจัดให้สักสามดอก
บ่ได้
เออเอายามา
อู้ ได้
ยายอยู่บ้านยายอยู่บ้าน
เปิดยา ยามากินอยู่นี่เลยล้างล้าง
อืม
ล้างเอายามาให้บักเลยกินก่อนสองเม็ดกินให้มันไปฮอดบ้านออกฤทธิ์เลย
โอ้ย
เดี๋ยวว่าไปเอา
เดี๋ยวกูพาไปเอา
อยากกินแล้วนอนหลับ
บัวปากคนใจคนนี้
เฮ้ยหยุดอารมณ์อยู่
แม่ง
อยู่ปากคนใจเออนี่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 
หนักก็เก่าอีก
กินก่อนกินก่อน
จะล่างจะล่างสเปรย์มีเฮามีหน่วยสเปรย์อยู่
สองเม็ดเม็ดละร้อย
บอบอ
ต่อไปจะไม่กินแล้วเราจะสิบเหน็บ
บ่มื้อนั้นมึงมาดีกว่ามันต้องแกะแคปซูลนะเนาะ
แมน
เออ
กูแกะแคปซูลไงตัวนวลใส่คือเก่า
อืม
ขมปานใดก็ได้คุ้มกินเนาะ
นี่อาจารย์หลังบอกว่ากิน
เหมือน เหมือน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 ดมยานัดอะกรอบกรอบครับ
กินไอ้อะไรนะ
บอแต่ว่าสูตรสูตรสูตรไม่สูตรไม่ของข่อยบ่ต้องกินเอาข้างไปหัวบอลดีคือกันเอา
เออ เห็นไหม
ดีดเลย
ข้างไปหัวบอล
บ่
ดีด
มือมึงมาแกะแคปซูลน่ะมือนั่นเนี่ยมึง
แมน
มือที่รถแห่มันนั่นน่ะ
อืม
อืม
มึงบอกกูว่ามันต้องแกะแคปซูลกูก็ใส่เลยแหล้ว
เนี่ย สองแคปซูลเลย
แม่งก่อน15 นาทีเพิ่นว่าผ่านไป 30 นาทีเมียอาบน้ำมาเลยก็เอ้าคือ
ใส่ปั๊บหลับเลย
แกแคปซูลแล้วมึงบ่แกกระดุมเนาะมึงสิได้เฮ็ดหยังไหว
เก่า มันก็คือเก่า
โอ้ย
บ้า
ว้าขนาดมันบ่ายอยู่ปานนั้นยังเสยอยู่บ่นี่แหม
เมียเอามือมาค้ำแล้วค้ำอีกค้ำแล้วค้ำอีก
ทำ จาลังจาลัง
เอามืออย่าอย่
จาลังลองบอก
ข่อยลองอีกเอ้าอีหลีมื้อคืนข่อยลองอีก
าอย่า
เออ
เอาเบิ่งได้
มึงบ่แม่นคนแล้ว อีหลีมึงบ่แม่นคน
บ่ใส่ปั๊บแม่งสอดแจกกักจนรถเจะของได้ไปฮอดลานสร้าง
แจก แจกจากบางขู่เมียมาเจ็ดโมงคือ้เก่า
โอ
อืม
บ่แต่แต่มันดีอย่างหนึงเด้
จาลัง บอกสูตรใหม่ดิ
เวลามันมันขึ้นแล้วมันบ่ลงเด้
ซื้อท่อมานะครับ ดัดมาแล้วก็เหมือนยานัดนะครับ
อืม
มันดีหม้องเดียวนี่แหละ
เทใส่มือแล้วก็กรอกกรอกเข้าไป แต่อุดจมูกข้างหนึ่ง
สุด
บ่
ไม่ไม่อยากจะกินเบรน
บ่แต่มันได้อยู่เด้จานจาน
อ่ะ
กินแล้วไปแบน
มันได้ช่วงนี้ไหม
เอ
อาจารย์หลังบอกว่ากินเป็นกินน้ำสไปซ์กับเอ็มร้อย
บ่แต่แต่
แข็งทั้งวันเลย
แต่ของเฮามันมันมันบ่เคยลงแบบอันนี้เด้
อีนี่ ไปลองเลย
อืม
คันกินนั่นแล้ว
กลับบ้านไปแล้วไปซื้อกิน
บอบอสู่ยาเซเว่นมาได้
บ่มันมันอยู่แบบ เจ้าเคยเห็นแบบ
อืม
บอกสู่ยาเซเว่นมาได้
ของเฮามันมันบ่ได้แข็งตัวแม่
ไอ้จะไปไหน
มึงมันแม่นคนแล้ว
จะไปไหน
แข็งแบบ
เอายา
เงือด
ธรรมดาไหม
เซเว่นมากินเด้อ
เห็นบ่อิน
หมูเก้าสิบบาทร้อยก็ได้
เออแต่มันก็อยู่จังซั่นแหละเบิดมื้อแม่นว่าจะว่าข้อยสังเกต
ดี ยาเซเว่น
มึงเด็กน้อยซ้ำนี่มึงใส่ยามึงก็น่าเกลียดแต่หมูมึงนี่
แม่นบ่จะว่า
โอ้ยลองคนใหม่เบิ้ง
บี้
เฮ้ย เดี๋ยวเรากับใครเดี๋ยว
ลองกับผู้ใดมาแน่
ชื่ออะไรน้องน้ำบ่
ฮะ
ลองกับผู้ใดมาแน่
อืม
อาจารย์หลัง
ฝุ่นน้องน้ำอยู่ฝุ่น
ลองกับไผมาแน่
น้องมดน้องมด
น้องน้ำอยู่ฝุ่นน้องน้ำอยู่ฝุ่น
น้องมดเหรออ๋อ
น้องมดน้องไหนแน่
น้องน้ำนอนอยู่นั่นน้องน้ำน้ำนอนอยู่นั่น ไปซื้อซ้อกุหลาบกับสี่พันกว่าบาทเนาะ
บ่แต่เรื่องมันลงน่ะมันบ่ลงในอีหลี
อืม
อีหลีจาน
ฮะ
แต่เรื่อง
เย้อย่าไปว่าเรื่องเขา
เรื่องมันแข็งมันมันมันอยู่ส่ำนั้นแต่มันแต่
แม่น
บัตรเจ้าของนะ
แต่แบบ มันมันบ่คือยามเฮาเอาไหม
ห้าหกพันนี่โอนเร็วนะ
อืม
บ่เคยมีหรอก
แต่ยามมันอยู่มันอยู่ระดับระดับนั้นไหมอู้
สาบาน
จริง
ผมดูคลิปตลอด
มันแบบ
เอาไป
ผมติดตามตลอดชีวิตตั้งแต่สลิปอ่ะโอนให้ใครให้ใคร
นี่ ได้ต้องได้ก่อนถึงจะโอน
เออ
พูดความลับแล้วเด้อเอาให้ตายเลยนะหมดเออ
เออ เออ
เออ
สะอึกเหรอ
บ่แต่ของแกมันได้
อีนี้กลับบ้านแล้ว
มันจะเข้ามันจะเข้า
โอ้ยสิกาบา
มันจะเข้า
น้องมดบัญชีอะไร
บ่มันได้ระยะยาวอีหลี
ก็จะโอน
อีนี้
ไอ้จานหลังร้องเพลง
เอานี้ ลองแล้วมันเบิดมือปั๊บมันมันสิบ่แบบบ่แม่นแข็งโป๊กเด้
อืม
มันสิแข็งแต่อยู่คือรูปเดียวนั่นแหละเบิดมือมันสิอยู่แบบ
อืม อืม
มันมันบ่ได้แบบน้อยจังซั่นเด้
อืม
แต่มือนี่
สังเกตเบิ่งเลยอีหลีเว้าอีหลีนี่สังเกตเบิ่งแบบ
เขาเรียกว่าระดับกลางนะระดับกลาง
จะว่าเป็นหยังมัน เออมันคือบ่ได้แข็งแบบแข็งปุกแหม
แต่ทำไมอาจารย์หลังมันค้ำพวงอะไรไว้ล่ะ
ระดับกลาง
อาจารย์ลังว่าหมุน
โอ้มันขัดพวงมาลัยเลยวันนี้
หมุนพวงมาลัยไปได้เลยว่าซั่น
แมนคัด
บ่แต่ยามมันขึ้นนี่คือแบบเฮามีอารมณ์คือแบบ
อุ้ยแต่แต่คุณเอ็นรีวันนี้
อันนี้มันขึ้นขึ้นคักอีหลี
อืม
ขึ้นเอ็นจริงวันนี้
แต่ยามมันลงน่ะมันมันบ่ได้แบบลงแบบตูบๆเด้เออไป
ไปเร็ว
ไอ้ยิงมันจะขับมันนี่มันจะขับมัน
เอาหนีละบัดนี้
มึงสิจัดจากดอกบ่นี่ฮะ
เกินไปไหน
ฮะกลับแล้วเนาะ
มึง
ไปไหน
กลับ
มึงสิจัดให้เขาบ่นี่
เดี๋ยว ไปไหน
อย่า
มึงสิจัดให้เขาบ่นี่
ไปไหน
ฮะ
ไปไหน
กลับบ้านกลับบ้านเลย
มึงสิข้านขึ้นเฮียนบ่นี่
วันไม่กี่ดอก
ฮะ
ไม่กี่ดอก
มันนี่จัดให้สามเลยวะ
ก็ก็
ฮะ
แต่มึงได้สามก็เอาพวงมาลัยใส่ข้อไว้มึงเลยพวงมาลัย
เอา
โอ้ย
อีหลี สอดแจ้งเลยมันนี่
พวงมาลัย
ทำอะไร
ยานอันนั้นแค่เป็นคูณสามไปแล้ว
โอ้ยไปเลยครับคึกแล้ว จากมึงเขาไปขึ้นบ้าน